สวัสดีค่ะ วันนี้แบมจะพาไปทำขนมบ้าบิ่นนะคะ กับน้ำอัญชันนมสด เดี๋ยวตามแบมมาดูได้เลยค่ะ พบกับทางช่อง FK SKY WORLD กันอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวแบมจะพาไปทำเป็นบ้าบิ่นมะพร้าว อ่า บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนนะคะ ส่วนผสมนะคะที่ต้องใช้นะคะ มีแป้งข้าว แป้งข้าวเหนียวนะคะ แป้งข้าวเหนียวขาว แป้งข้าวเหนียวดำนะคะ แป้งเท้านะคะ มะพร้าวนะคะ อาหารมะพร้าวเพราะว่าเราจะใช้น้ำมะพร้าวนะคะ กับเนื้อมะพร้าว แล้วก็มีเนื้อมะพร้าวค่ะ ตรงนี้เนื้อมะพร้าวเล็กๆนะคะ เนื้อมะพร้าวทึนทึกเนาะ แล้วก็มีหัวกะทินะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือจะใช้น้ำตาลมะพร้าวกับน้ำตาลทรายขาวนะคะ เดี๋ยวมาดูการเตรียมกันนะคะ ว่าเราจะใช้อัตราส่วนกันเท่าไหร่ เดี๋ยวตามแบมมาได้เลยค่ะ เราจะใช้แป้งข้าวเหนียวขาวตัวนี้นะคะ อยู่ที่ สองร้อยหกสิบ กรัม เดี๋ยวก็มาชั่งกันก่อนนะคะ อ่า เดี๋ยวแบมขอวัดตวงชั่งก่อนนะคะ กรัม แล้วก็กดแทลงไปค่ะ ก็แป้งข้าวเหนียวดำนะคะ อ่ะ ตรงนี้ใช้อยู่ที่ หกสิบ กรัมค่ะ ตรงนี้นะคะได้แล้ว แล้วก็แป้งเท้านะคะ อ่ะ แป้งเท้านะคะ ตรงนี้แบมจะใช้อยู่ สามสิบ กรัมค่ะ สำหรับตัวแป้งนะคะ แบมก็จะเอามาร่อนแป้งก่อนนะคะ ก็แป้งนะคะ ร่อนรวมกันเลยทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นแป้งข้าวเหนียวดำค่ะ แล้วก็แป้งนะคะ แป้งเท้านะคะ ก็ร่อนให้ผสมกันเลยค่ะ อย่างหนึ่งที่แบมจะใส่คือนะคะ ผงมันม่วงนะคะ ท่านไหนจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าอยากให้สีเขาออกมาออกสีม่วงๆนิดๆนึงนะคะ ก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ ห้า กรัมค่ะ เทผลผลผงมันม่วงนะคะ ลงไปพร้อมกับแป้งเลยค่ะ ก็จะมาคนๆแป้งนะคะ ให้เข้ากันไว้ก่อนเนาะ แล้วก็วันนี้มะพร้าวนะคะ ของแบมซื้อมา ปกติต้องใช้มะพร้าวเผา เดี๋ยวแบมจะขอเวลาไปเผามะพร้าวกันสักแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ ที่กะทิแบมจะใช้กะทิอยู่ที่ สองร้อย กรัมนะคะ อันนี้ใช้เป็นหัวกะทิเลยนะคะ ก็เลือกใช้ของอร่อยดีนะคะ จะล้นหรือเปล่า สองร้อย กรัมนะคะ โอเค สองร้อย กรัม แล้วก็น้ำมะพร้าวนะคะ น้ำมะพร้าวเผาใช้อยู่ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายขาวนะคะ ที่ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ก็จะไปผสมนะคะ พวกน้ำตาลเอาไว้ก่อนนะคะ มีน้ำมะพร้าวนะคะ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ น้ำตาลมะพร้าว หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ น้ำตาลทรายขาวนะคะ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ แล้วก็คนให้เขาละลายเข้ากันไว้เลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญน้ำกะทิอย่าลืมนะคะ เทใส่เลยค่ะ เนี่ยแล้วเดี๋ยวขั้นต่อมานะคะ เราก็เอาแป้งนะคะ ที่เราทำการผสมไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็เอามะพร้าวนะคะ ที่เราขูดไว้นะคะ ใส่ลงไปเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ แล้วก็รอบนี้เราใช้มือนะคะ ในการคลุกนะคะ แป้งกับมะพร้าวนะคะ ให้เข้ากันค่ะ โอเค พอเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็เอาพวกน้ำตาลนะคะ ที่ผสมไว้นะคะ กับน้ำมะพร้าวเผานะคะ ตัวนี้เทใส่ลงไปเลยค่ะ อืม กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมานวดต่อกันอีกประมาณ ห้า นาทีนะคะ ใช้มือเลยค่ะ นวดลงไปนะคะ นวดให้เขาเข้ากันเลยค่ะ ค่อยๆนวดนะคะ ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยนะคะ สีนะคะ สีสันก็จะสวยงามนะคะ เพราะว่าเราใช้แป้งข้าวเหนียวดำกับตัวผงมันม่วงนะคะ ใส่ลงไปด้วยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็นวดจะครบ ห้า นาทีแล้ว แบมก็จะใช้มะพร้าวอ่อนนะคะ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวรับออเดอร์แป๊บนึงนะคะ นี่นะคะ ใส่มะพร้าวอ่อนนวดนวดจนเขาเข้ากัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการพักไว้ที่หนึ่งชั่วโมงนะคะ อันนี้คือได้แล้ว แล้วเดี๋ยวนะคะ เราจะแรปแล้วก็พักไว้ เดี๋ยวไปพักกันไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยววันนี้แบมไม่มีพิมพ์นะคะ ก็เลยจะใช้ของตัวเค้กนะคะ ในการทำเป็นไอ้นี่นะคะ เป็นวงกลม นี่ก็จะเป็นเนื้อของบ้าบิ่นนะคะ ตรงนี้เลย แล้วเราก็จะเทใส่เลยค่ะ ก็ จะไม่ทำหนาเท่าไหร่นะคะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อ่ะ นี่นะคะ แล้วก็กลับด้านไปนะคะ กลับด้านไปมานะคะ ก็จะเริ่มได้แล้วนะคะ บ้าบิ่นของเรา อุ้ยกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ แบมก็ได้บ้าบิ่นมาแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาตัดกันดีกว่าค่ะ อือหือ นี่นะคะ โอ้ถ้าหนากว่านี้นี่คือเนื้อแน่นๆเลยนะคะ ก็แถวนี้นะคะ หากินยากมากเลยนะคะ แถวบ้านนะคะ ก็น่าจะอยู่ ส่วนมากจะอยู่ในเมืองนะคะ เชียงใหม่ร้านอร่อยอร่อยมีเยอะ แต่ว่าอยากกินเองนะคะ คืออยากบอกว่าสูตรนี้คืออร่อยนะคะ แล้วก็หอม อ่า หอมอะไรรู้ไหมคะ หอมน้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็ หอมไอตัว น้ำมะพร้าวเผา คือจัดว่าอร่อยเลยอะค่ะ ตัวนี้ไม่หวานมากนะคะ เดี๋ยวแบมจะตัดไว้เตรียมไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวแบมจะไปทำกินกับน้ำอัญชันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมแก้วมาใส่อัญชันก่อน
แล้วเราก็ได้บ้าบิ่นแล้วนะคะ อื้อหือ เนื้อนุ่มๆแน่นๆกันเลยทีเดียวค่ะ
ตัวนี้จะกินกับนมอัญชันนะคะนมอัญชันมันก็ชง
เดี๋ยวเราไปทานกันดีกว่าค่ะ
น้ำนมไว้แล้วนะคะ ตัวนี้ใช้นมสดนะคะ สองออน อ่า ครีมเหลวอโรมานะคะ อยู่ที่หนึ่งออนค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวนะคะ อ่า นมข้นหวานนะคะ จะใช้อยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ มิลลิลิตร ก็พอนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำอัญชันค่ะ น้ำอัญชันก็ใช้ดอกอัญชันสดๆเลยนะคะ ตัวนี้ ปกตินะคะ แก้วสิบหกออนจะใช้น้ำอัญชันอยู่แค่สองออนนะคะ แล้วเราก็เทลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลย เห็นไหมคะ เราก็จะได้แล้ว บ้าบิ่นนะคะ ทานคู่กับนมอัญชันนะคะ นะคะ เราก็ได้ขนมบ้าบิ่นนะคะของเราแล้ว แล้วก็ได้อัญชันนมสดมาอีกหนึ่งแก้ว ยังไงนะคะ แบมขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง FK SKY WORLD ด้วยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะพามาทำอะไรนั้น อย่าพลาดนะคะ กดติดตามไว้ได้เลย สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะทุกคน